ทุกคนดูสิหนูไปเจออะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย มันมีแมลงสีๆอ่ะ จนไต่อ่ะ ดูสิแล้วมันตรงนี้มันก็ยืดมากอ่ะ ดูสิ กลิ่นมันก็หอมอยู่นะเนี่ย มันเป็นแมงมุมน่ากลัวนะขนลุกมากเลยอันนี้ก็แมงมุม อันนี้ก็แมลงวัน อันนี้ก็แมงมุมเนาะ อันนี้ก็แมงมุม อันนี้ก็อะไรอะแมงมุม เฮ้ยแมลง หนูจะกินมันอะ อื้อหือแต่รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืมอร่อย มีทั้งหมดสามสีนะก็คือสีเขียวแดงส้ม อร่อย ขอกิน หน่อยนะ พับกันเลย ผมได้แล้วค่ะทุกคนทุกคน ซะ มันจริงเลยปะเออ กัด